สบายดีทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง NAX6 ด้วยนะครับ <laughs> เว้าลาว ปนไทยอีกแล้วกู
Time to slice and dice.
มื้อนี้อ้ายกะสิมาดันแรงค์แบบชิวๆ แล้วกะสิมาตอบคำถามน้องคนหนึ่ง คือแบบอ้ายลงคลิปแหน่ เป็นหยังอ้ายคือบ่ลง ก็คือ <sighs> อ้ายคาเวียกแหน่ แล้วกะบ่ได้เฮ็ดคลิป บ่ทันเฮ็ดคลิปลง แบบถ้าเฮ็ด คลิปลงกะ
Time to slice and dice.
บ่มีคนเบิ่งคือเก่า ถ้ามีคนเบิ่งนี่อ้ายสิแบบตั้งใจเฮ็ดคลิปเลย แบบเอาคลิปลงไปมีคนเบิ่งแต่ 7 8 9 คน โอ้ อ้ายละท้อ <laughs> ชีวิตเนาะ ชีวิต โอเค คลิปนี้กะบ่เว้าหลาย ปะ ลงเล่นสองเกมพอ อะจืบ เอ้า มีโตขวามือ มึงลงมาตรงนี้ มาเลย ปืน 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 คลิกคู่ คลิกคู่ โอ้ย กูต้องการปืนไกล ไหน ไหน อยู่ไหน เฮ้ย ตรงรถ อ้าว มันขับรถหนีว่ะ มันกลัว เฮ้ย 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 มันย้านว่ะ <laughs> ไปเถอะ ปล่อยมันไปก็ได้ ตอนนี้ก็อยู่เคปทาวน์เนาะ เมื่อกี้เห็นคนแล่นผ่านหน้าอยู่ กำลังแล่นหามัน อยู่ไส มันอยู่ไส อะจึ๊บ เฮ้ย เห็นละ เห็นละ เห็นไหม ซุมเจ้าเห็นบ่ อยู่บ้านสองชั้น เฮ้ย มีแผน แล่นมา แล่นมาหม่องนี้ แล่นมาหม่องนี้ จึ๊บ นั่งลง เล็ง ยิง ปัง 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 4 เม็ดแตก บอกแล้ว ปืนโคตรแรง <laughs> แอคหน่อยละกัน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า จึ๊บ การที่นั่งแคมป์นอกวง แล้วเฮากะแล่นเข้าวงมาพีค เพื่อดักคน <laughs> ฮ่าฮ่า ก็คือแบบเกมนี้เฮาบ่ฟ้าวนะ คือแบบเฮาจะดันแรงค์อย่างเดียว คิวน้อยกะอย่ามัน ดูแผน ดูแผน มีเสียงตีนว่ะ คนต้องขึ้นมาแน่นอน ขึ้นมาไม่ขึ้น ขึ้นมาไม่ขึ้น ดูแลจำและนำไปใช้ตั้งระเบิด ยิงกลบเสียง ตุ้ม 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 เนี่ย คอยดู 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 ฮ่าฮ่า ไม่รู้ซะแล้วว่าไผเป็นไผ นะ รอ ขึ้นมาบ่ขึ้น ขึ้นมาบ่ขึ้น ตุ้ม ฮ่าฮ่า แอคหน่อยละกัน ฮ่า ดูแลจำและนำไปใช้นะทุกคน ฮ่าฮ่า กะจั่งซี้แหละ ขึ้นมาแล้วบ่เช็คระเบิดนะ เช็คระเบิด ตาย <laughs> อะจืบ ตอนนี้เฮากะมาอยู่เขตบิบาสกิ มีคนยิงกันอยู่ทางลุ่ม จึ๊บ จึ๊บ อยู่ไส มันอยู่ไหน โอ้ ยิงตัวยิงกัน สโคป <sighs> มันคงบวกกันแล้วแหละ ไม่สน เฮ้ย มีตัวข้างบน ยิง ปัง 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 เฮ้ย ตั้งไอ้บอ ตั้งไอ้บอ เฮ้ย มีตัว แล่นหิน สร้างแม่งมัน จึ๊บ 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 ดู ตั้ง ตั้งยังมีสเต็ป แต่ไม่ดูตัวตรงหินเนี่ย <laughs> ตั้งนี่ เฮ้ย เกือบไป เกือบไปแล้ว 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 เอ้า เปิดโคโน่ เอ้า บ่เข้าวงมาบ่ เข้ามา เจาะ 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 ยิง อ้าว บ่ทัน บ่ทัน อยู่ไส อยู่ไส เอ๊ะ ข้างหลัง ตั้ง พันยา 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 เฮ้ย มันขว้างระเบิดว่ะ เหี้ย เกือบ เกือบ เกือบแล้ว พันยาต่อ นี่ นี่ <laughs> จ๊ะเอ๋ บอกว่าจ๊ะเอ๋ เข้ามา เข้ามา เจาะ เจาะไอ้วอลเข้ามา จริงๆ เจาะไอ้วอลเข้ามา เจาะ เจาะ กล้ามเจาะ เจาะ เจาะ จับเปิด ปึ๊บ เฮ้ย เชี่ย โอ้ย เกือบ เกือบ จังได จังได มันอยู่ไสวะ เฮ้ย อยู่ข้าง ข้างเรา ออกไปจังไดวะ ออกจังไดวะ เฮ้ย มันตั้ง เฮ้ย วงมา วงมา ฟัก นี่ ตั้ง ตุ๊บ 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 เข้าไป ไป ตั้ง สวย ยิง เฮ้ย เข้าหัวเม็ดหนึ่ง อ้าว สุดท้ายก็โดนเขายิงตายอยู่ดี ดูแรง ตืด เนี่ย ไดมอนด์ 3 ฮ่าฮ่า เอ้า ขึ้นไดมอนด์ 3 แล้วเหรอ อะจืบ ครั้งที่ 4 ที่ 5 แล้วติบอด มีคน เอ้ย มีคนทางหน้า ทางเทิง นั่นมันลงไปฟาร์มปืน เราบ่ฟ้าว ก็คือดันแรงอย่างเดียว จึ๊บ ไปคิวคู่อีกละ คิวคู่อีกแล้ว กล่องระเบิด กล่องระเบิด ชืบ ชืบ ไป AK8 เล่น AK8 แม่ง <coughs> ขี้เกียจพากย์เลยวะ โอ้ อาซิมาตุตู ตุตู ตุตู ฟาร์มแบบชิวๆ ไม่รีบ ไม่รีบ <laughs> บ่ฟ้าว บ่ฟ้าว คลิปนี้จะบ่ฟ้าว จะดันแรงอย่างเดียว ฮึบ ชึบ จับ ปุ๊บ ปุ๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ แล่นอย่างชิวๆ เอ้ย เฮ้ย คนยิง คนยิง เกือบ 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 เดี๋ยวหายตัวไป จึ๊บ เอา เอ้า มันบ่อยู่แล้ว ช่างมัน ไปดีกว่า จึ๊บ หายตัวอีกครั้ง <laughs> ก่อนจะขึ้นชั้น 2 เฮาต้องเช็กระเบิด นี่ เห็นบ่ มีระเบิดลูกหนึ่ง ก่อนจะขึ้นบ้านต้องเช็กระเบิด ถ้าเฮาแล่นขึ้นมาแบบมั่วซั่ว แบบบ่เช็กหยังเลย อาจจะถืกระเบิดตูมตายเลยก็ได้ แรงค์เฮาอาจจะลบก็ได้ มา เฮ้ย มีคน มีคน มีคนอยู่เทิงบ้านเขียว คนบ้านเขียว จึ๊บ แล่น แล่น เอ้า อยู่ไสวะ ออกมา ออก ฮึบ นั่งแอบ นั่งแอบ <laughs> ก็ตายไปดิครับ ถ้านั่งแอบแบบนี้ <laughs> จึ๊บ เฮ้ย วงมา วิ่งเข้าวง ปุ๊บ มีคนยิงกันอยู่ข้างหน้า อี เจอคนยิง ปังปังปัง เข้าหัวไปหนึ่ง ยิง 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 ปัง ตายน้อย เข้าไป ตั้งไอวอล ตั้งไอวอล ไม่ดี แปลงเป็นคู่ไม้ ตุ๊บ เนี่ย มา ยิง ตุ๊บ ฮ่าฮ่า ลงไปนอนกับพื้นดิ จึ๊บ เฮ้ย ระเบิดว่ะ มันต้องมีโตแหละ อันนี้เนี่ย เอ๊ะ อันนี้แหละ อี เอ้า ปืน บ่ຊັ້นแตกไปแล้ว เอ้ย คน คน คนยิง เฮ้ย ระเบิด จึ๊บ เนี่ย พันยา พันยา จึ๊บ เอา เจี๊ยะ ค้าง เฮ้ย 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 เอา โอ้ ทุกคน ดูเอา แม่งค้าง โอเค คลิปนี้ถ้าใผเบิ่งจบแล้วก็คอมเมนต์ไว้เลย เดี๋ยวอ้ายสิมาเลื่อนเบิ่ง แล้วอ้ายสิแจกเพชร แล้วกะถ้าคลิปนี้มีคนเบิ่งฮอด 1,000 2,000 3,000 คน อ้ายกะสิมาแจกเพชรอีก แล้วกะคลิปหน้าอ้ายกะสิมาเปิดกล่องสกินปืนตัวนี้ ตัวนี้เลย กับตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ คลิปหน้าจะเปิดให้เบิ่งว่าจะได้ถาวรหรือบ่ได้ถาวร จะเกลือหรือบ่ คลิปหน้าไว้เจอกัน แล้วสิมาเปิดให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้กะขอเพียงจบไปคลิปนี้ ไว้คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ แล้วกะอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ รักนะครับ ไอ้เต้า